<ด>ับ,บ,บสวัสดีครับครับสวัสดีท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยรายการบอกเล่า90จ,จากสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมเทไทยและสมาคมเครือข่ายผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนน,นานาชาติผมดรโรจนาศักดิ์แสงทนะชุย นายกสมาคมเครือข่ายผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนนานาชาติครับผมดกกรชัยยันพิสิทธ์สมานส่วนนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยครับครับวันนี้เราสองสมาคมเรา,าบอกวอก่าจากสมาคมอีกนะครับะนะเรามีเรื่องร้องเรียนก็เยอะเรื่องกิจกรรมเราก็มากนะครับเราไม่เคยว่างเว้นจากการได้รับข่าวร้องเรียนมาทางสมาคมนะครับเรื่องแรกที่เราจะนําเสนอนะครับก็จะมีในประเด็นของการร้องเรียน นะครับในเรื่องสองเรื่องด้วยกันในช่วงแรกของรายการเราแต่ก็คือเรื่องของการขอให้มีการตรวจสอบการรังวัดการบุกรุกที่ดินพอบท5้าในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับและเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับขอให้เรื่องรัฐในการออกบัตรประจําตัวประชาชนให้กับนานงะอีปาจะรอนะครับเรื่องนี้เนี่ยมีความเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับ เชิญครับท่านนายกครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องร้องเรียนมาเรื่องแรกก็ข้างร้อนแรงไปเจอพุ่นญี่ปุนะครับพูดไาคำีไปเจออิทธุพนก็เสียวๆเหมือนกันนะเวลาลงไปทําเรื่องพวกนี้แต่ก็ต้องไปทําตามหน้าที่ครับเนื่องด้วยสมาคมผู้สื่อข่าวเราได้รับร้องเรียนจากคุณไพศาลเน่ยผู้รับมอบนานคุณวีนัสหัสกิจฮะคือท่านไปซื้อที่ไว้ที่อําเภอแม่สอด ตำบลแม่ปะนะฮะอ<ต>ำเภอสี่ฮะเพื่อทําธุรกิจช่วงหลังเศรษฐกิจไม่ดีเขาไม่ได้ทําอะไรเสร็จแล้วก็ให้คนดูแลแล้วก็ให้เขาเช่าโกดังมันมีโกดังให้เช่าอยู่วันดีคืนดีต่อมาก็มีเจ,จ้าของที่ดินข้างมาปักล้วเขามันเฉดแนวของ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 ,ของคุณวินัสเนี่ยก็ก <s id> ็ไม่เยอะ,ะฮะฮอ <S <s <id> ประมาณสัก <s id> เกือบๆสองไร่หรือสองไร่กว่าเ mm ่ย hmm. แต่มันเป็นเรื่องความรู้สึกเขาว่าเอ๊ะ ลัวแนวเดิมเขาก็มีนี่ฮะตามภาพที่ดูนะรัวแนวเดิมเขาก็มีรัวรอบขอบพิษมีประตูทางเข้ารัวเดิมมีรวดหนามแน่นหนาฮะอยู่ๆก็เสาเนี่ยพวกนี้ที่เห็นเนี่ยปักเฉยเลยเข้าในที่เขาก็คนดูแลก็ก,กลัวฮะก็ไม่กล้าเพราะว่าคนที่มาบุกลุกอะ่ะมีศักดินาเป็นพ่อเลี้ยงลูกเขยพ่อเลี้ยงมียศทางทหารเป็นร้อยตีอดีตอดีตในทหารเขาไม่กล้าลงไปดูก็ามาร้องที่สมาคมแม่<ผ>มสอยจริงๆมันอยู่ฐานมา้าต้องมศสี่นะเนี่ยท่านนายก เขาให้ฐานมามอพันศรีเนี่ยไม่เขาออกแล้วออกแล้การแล้วคขาไปทําอะไรไม่ได้ทางระบบราชการอ๋อนึกว่ายังมีราชการอยู่โอ้ถ้าถ้าอยู่ในราชการก็ก็แจมเลยจะได้คุยกันได้หน่อยฝั่งโน้นดูดฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นเนี่ยเจริญมากนะผมไปเห็นหมุนเงินกันมีคาสิโนไม่กล้าบอกใช่ฝั่งโน้นมีอยู่มีอยู่โอ้ไปสร้างกันเต็มกรีนมาเช่าอยู่เขาสร้างเขาสร้างคาสิโนครับเต็มไปหมด ฝั่งตรงข้ามถึงว่าที่แถวนั้นถึงมีการกล้าบุกลุกออกกันหน้าด้านคือคือจริงเนี่ยอย่างที่เรื่องการบุกุกที่ตรงนี้เนี่ยที่แม่สอดเนี่ยอย่างที่ <c oughs> ท่านนายกพูดเนี่ยจริงๆถ้าถามผมหนึ่งนะ <c oughs> ในในจริงๆแล้วเนี่ยพอที่มันราคาแพงเนี่ยการบุกลุกเนี่ย <c oughs> ผมว่ามันก็เกินไปเป็นการที <c oughs> ่ลุกอำน,นาจหรือเปล่า ถูกไหมโอ้ยบุกลุกอย่างนี้มันมันก็มันก็เกินไปนะใช่จริงแล้วท่านที่ท่านลงไปแล้วเป็นไงบ้างรายละเอียดที่ท่านไปดูผมลงไปครับผมก็ลงไปดูเพราะเมื่อเขาล้องมาเราต้องไปสอบข้อที่จริงอย่างที่ผมบอกทุกครั้งเนี่ยไม่ใช่ล้องมาแล้วผมจะต้องไปเอ้ยเชื่อเลยฉะนั้นข้อท็จจริงเรามีแลาต้องลงไปดูก่อนจริงไหมอ่าลงไปเสี่ยงกับลูกปืนหน่อยว่างั้นเถอะก็ตอนที่ท่านเข้ามาใช้ลูกปืนนะเออเจ็ดถึงเก้าไปเลยฮะลูกเลยเออนะเออแล้วปืนมันเล็กขนาที่นายกอาวุธสงครามเลยฮะ ใช่ใช่ใช่แต่เรามีผ้าดีคุ้มครองฮะผมผ้าไปเยอะเลยไม่กลัวผ้ารอดนะครับหลวงพ่อหลายองค์ฮะอยู่ในกระเป๋าเสื้อยิงมาก็ถูกหลวงพ่อก่อนไม่ถูกผมอ่ะบอกแล้วล้ำหนักนายกผมนี่สฟันแทงไม่เข้าก็ยิงกันก็ไม่เข้าดรือยงเี้เราก็ไปพูดคุยกับผู้ดูแลฮะผู้ดูแลที่คุณไพศาลที่คุณวนะเขาฝากฝังให้ดูแลเพื่อนั้นว่าเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรมากเขาแค่ได้ดูแล เราเห็นเขามาขุดมาปักนรัว้ววกลูกก็ไปบอกให้หยุดก่อนนะให้ผู้ใหญ่มาคุยกันก่อนทางนี้ก็เสียว,ว่าทางเจ้าของที่ที่ที่ดินที่เขาไปซื้อไว้เขาก็เป็นคนธรรมดาเนาะเออจะเอาไงแบบเนี้ยเจอไปเจอผู้นคนก็เลยมาร้องที่เราเขามาคุยกับผมผมก็บอกกันครับเดี๋ยวผมลงตรวจสอบให้เรื่องอิทธิพลเราชอบอยู่ละอ,อันไหนไม่ชอบมาพะควนเนี่ยเราก็ลงไปดูให้ใปรากฏว่าขณะขณะกําลังดูอยู่ฮนะก็มีมีรถอะไรมาเวียนนะ ขับดูขับตามดูเราอยู่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับพ่ออาไมท่านไม่ลงไปถามอ่ะไม่ฮะเราก็ไม่ถามเพราะในแต่มอง,งเฉยอย่ายิงมานะคงไม่มาก <c oughs> เห็นว่าสมาคมสื่อคงคงไม่กล้าปลุกอาจขนาดนั้นบ้างท่านแต่มองแล้วมันแบบคุณใหญ่ใหญ่แต่ขนาดนั้นเลยเหรือใช่เห <นะ S 2> แม่สอนเราก็มีพวกอยู่ครับแล้วผมก็ ไม่กลัวนะถ้ากลัวก็คงไม่ลงไปถูกต้องครับถ้าไม่มีคนอย่างเราไม่มีสังคมอย่างเราแล้วใครจะทำไหมครับว่าเขาก็เดือดร้อนเนี่ยเ,เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมลงพื้นที่นหะจะมีคลิปเก<อ>ี่ยวกับภาพมาดูคลิปมาเลยครับเราไปดูนะว่าผู้มีอิทธิพลจริงแล้วจริงหรือเปล่าครับครับผมดรทั่ยันพิสิทธิ์สมานส่วนครับนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อสลิตภัรประเทศไทยวันนี้ได้เดินทางมาที่อำเภอแม่สอดนะตำบลแม่ป่าโม่สีฮะกรณีคุณไพสารพัดสกิจร้องเรียนเรื่อง คน,น,นโดนปลุกุกที่ครับอันนี้คือคือที่แนวเดิมน,นะครับเป็คนดูแลคนดูแลมาชี้เหตุว่ามันเกิดยังไงขึ้นข้าวเพื่อแทนมาแนวรถเขตเดิมตรงนี้หนนะ่อยนะนี่คือแนวรถเฉดเดิมแล้วก็เดินตามอันนี้นะครับ เพื่อเข้ามาสือตรวจสอบสวนเรื่องนี้กะไม่ใช่ว่าคุณอยู่ดีๆจะมาผลักกับพี่ชาวบ้านเขาได้อันนี้ไม่ถูกต้องนะหรือว่าการใช้อิทธิพลเกีดข้ครับซึ่งหลังจากนี้เราก็จะไปประสานทางกระทรวงของเจ้าหน้าที่อื่นเสาคอเขาเป็นที่สภอห้าแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ท้องอำเภอก็ถ่า,ายปกครองว่า ปล่อยให้การนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับครับจากการที่ได้ชมพานจริงเนี่ยท่านนายกพิเศษผมผมมอนะในส่วนหนึ่งเนี่ยกรมที่ดินเองต้องลงไปไปตรวจสอบแหละผมว่าบางครั้งทางสมาคมเราต้องทําเรื่องมาถึงท่านรัฐมนตรีช่วยมหาไทยท่านดรท่านานิพนธ์บุญยมณีเนี่ยนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาไทยในยกํากับดูแลเรื่องกรมที่ดินอยู่ครับผมคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยการที่ปล่อยให้ผู้มีทธิพลหรือผู้มีบาร,รมีเนี่ย นะครับไม่รู้ว่ามันมีเกี่ยวเรื่องของบ่อนการนั้เข้ามาเกี่ยวข้องไหมส่วนตัาพไปบ่อนฮะแล้วตรงนี้เป็นเส้นเส้นเส้นทางธรรมชาติเหรอครับเส้นทางธรรมชาติก็มีฟากข้ามไปบ่อนฝั่ง้นก็ผ่านอย่างนี้เลยเหรอผ่านผ่านที่ข้างผ่านที่ของคนที่มาปลูกลูกที่เขาเนาะต้องถามเนี่ยก็ผมมองว่าทางทางแม่สอนเนี่ยมันเป็นเขตรับผิดชอบของฐานมามพันสีนะฮะต้องผบผบี่คงต้องไปดูแหละถ้าศูนย์การใหญ่อยู่ที่นครสวรรค์นะ ถูกไหมครับถ้าที่ทราบเนี่ยผมเคยตอนนั้นเคยเข้าไปแ,แม่สอดทีหนึ่งนะครับเคยไปทําภารกิจพิเศษเองท่เข้าที่มอตรงนี้เขตหมอพันสี่นะครับแล้วตรงนี้ก็อย่างว่าเป็นเขตเรื่องของอิทธิพลบารมีถูกไหมครับสีเทาขอพอมีอยู่แต่ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วในเรื่องเหล่านี้ผมคิดว่านะฮะผู้ที่ดําเนินการอยู่เนี่ยมันน่าจะเจจาตาอวยกันดีกว่าขึ้นการคุณจะมาใช้ในเรื่องของาคมกู่บารมี อได้กันอยากได้คุณก็ซื้อเอาสิใช่ไหมนะในฐานะเราสื่อมวลชนเนี่ยเราก็ทําอย่างถูกต้องโดยคิดว่ามันน่าที่จะจะมีการพูดคุยกันดีกว่า <c oughs> นะฮะเพราะว่าคุณจะมาเดินในเรื่องของค่าดีผู้มีบาร,รมีวิทธิพลผมเห็นมาหลายรายแล้วครับท่าน <c oughs> นะบางครั้งก็แพ้กฎหมายนะคร <c oughs> ับท,ที่สภาพเขาเป็นนี้นะต้องแพ้มาตรงนี้หน่อยอ่าจะเป็นเห็นไหมเป็นเป็นสีแดงๆกำกับเป็นวงตัวนั้นนะนี่คือที่เขานะอืม แล้วมาดูตัวนี้ฮะที่บุกลุกเขาต้นบุกลุกตรงนี้ฮะนี่สีแดงๆทับไว้ฮะต้องดูตรงนี้ดูเหมือนเดิมอ่ะเห็นไหมถ้าเทียบกับภาพเดิมจะเห็นฮะจะเห็นว่าตกตรงนี้ท่านนายกเราไม่สามารถเอ่ยชื่อผู้บุกลุกได้อะชื่อเนี่ยมันก็เราไปเอ่ยชื่อมันก็คงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็อยู่ในกระบวนการร้องเรียนตรวจสอบอยู่ตอนนี้ผมก็ได้ไปคุยกับท่านที่ดินจังหวัดนะให้ท่านตรวจสอบว่ามีการลงไปรังวัดไหมแบบนี้ ถ้าลงไปรังวัดมันทอไปกฎหมายหรือเปล่าพอการการรังวัดที่ดินเนี่ยมันต้องสอบเขตน,นะมันต้องให้เจ้าของที่ดินสมมติว่าเ<ฮ>จ้าของที่ดินแปลงเนี้ยที่เป็นบุรุกเขาเนะี่ยจะรังวัดต้องต้องให้เจ้าของเทีที่ดินข้างเชียงเนี่ยไปยื่นจัดด้วยใช่ไหมไม่ไ,ได้แนส่วนหนึ่งนะแต่ที่ท่านบอกว่า,เา,เาิเลงพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นเส้นทางเดินเข้าไปบ่อนการบรรนฝั่งนั้นได้ด้วยครับใช่ผมว่าน่าจะแจ้งผู้ว่านะผู้ว่าจริงๆผู้ว่าจังหวัด จังหวัดตากน่าจะเราเข้าดูพื้นที่ตรงนี้นะว่ามันเป็นจุดมันเป็นจุดล่อแหลมรือเปล่าทําให้คนออกไปเรื่องของไปเล่นก่อนคาสิโนนี่หรือเปล่าไม่ได้ผ่านด่านอย่างถูกต้องถูกไหมเขาเรียกว่าด่านธรรมชาติผมไม่เข้าใจคำว่าคํานี้เหมือนกันด่านธรรมชาติก็เดินธรรมชาติไม่ต้องเสียค่าของไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปแสดงตนนะครับว่าเข้าไปทําอะไรที่ฝั่งนู้นถูกไหมก็ต้องไปตีความเรื่องว่าคำว่าธรรมชาติด่านธรรมชาตินี่นะครับ ก็ธรรมชาตินะฮะธรรมชาติผมไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไอ้ไอเดินธรรมชาติเนี่ยมันมีค่านำพาหรือเปล่าถูกไหมเพราะว่าทางนู้นก็อย่างที่ทราบทราบอยู่บ่อนทั้งแม่สอดก็มีผู้มีอิทธิพลเหมือนกันในคนไทยเขามีอยู่เหมือนกันนะครับจริงๆเราไว้ต้องถามเปียกแม่สอดเขาตั้งโอ้โหใหญ่โตนะตึกอาคารขึ้นเป็นท่านเพียบไปหมดในฝั่งตรงข้ามดูไปเนี่ยฮะจากภาพผมเพิ่งเห็นเหมือนกันฮะผมเพิ่งไปเห็นดาวเป็นแนวแล้วเขาสร้างนี่นี่ที่ส่วนหนึ่งนะฮะ ผม,ผมไปดูมาอึ้งตลึงตึงตังมอนกันเอ้ยโอ้หที่ก็แพง,งนะตอนนี้ครับมันก็เป็นอะไรที่พออะไรแพงตามมาอะไรราคาดีตามมาก็เหตุอย่างนี้นะก็มีการบุกลุกกันอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องฝากไปถึงผมจะทําหนังสือถึงรอบนี้นะผมได้คุยกับทางผู้เสียหายแล้วว่าเ,าเมื่อผมไปสอบแล้วได้ข้อเท็จจริงมาแล้วเนี่ยรอบหน้าเขาลงไปผมก็ต้องลงไปเรเนินแจ้งความจับนะครับป่อหาบุกลุกแจ้งความตํารวจต่อฝ่ายปกครองต่อหน่วยงาน,นที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ลงไปตรวจสอบ แล้วก็กำจัดอิทธิพลประเภทนี้ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเขาก็ชาวบ้านธรรมดาถ้าเป็นชาวบ้านแถบนั้นจริงเดี๋ยวดีเขาอยู่กรุงเทพก็ก็พอรู้จักพวกเราบ้างอ่ะเขาก็ร้องเข้ามาแต่ถ้าเป็นอยู่ต่างจังหวัดชาวบ้านตะศาาีษะก็คงโดนยุดไปเฉยๆนะผมว่าเรื่องไม่ถึงพวกเราเรื่องไม่ถึงอ่สื่อไม่ถึงู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมันก็จะหายไปกับสายลมและแสงแดดใช่ไหมครับก็เรื่องแบบนี้เนี่ยโดยเฉพาะเขตชายแดนแล้วก็ตรงฝั่งนะั้น,เป,นเป็นเรื่องของ มีเรื่องของการพน,นันบห่อนคาสิโนเขามาเกี่ยวข้องเองี้ยคงต้องฝากผู้ว่าด้วยนะครับนผู้ว่าเรื่อเริ่มงเพิ่มเรื่อมก้องแผ่นมาที่ตัวนี้นะครับ,รบอันนี้หนังสือโรง,งเรียนเขาทำถึงสมาคมนะฮะผมก็แดบไปที่ที่ดินนะผมก็ทำียมทำหนังสือถึงายอำเภอถึงผู้กับการ,รกับการแล้วท่านนายกก็ทำหนังสือถึงท่านญี่ปุ่นเลยแล้วมันดีช่วยมาไทยลงไปดูในพื้นที่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะมันเป็นพื้นที่ที่ มันกลัวอย่างที่ท่านบอกมันเป็นทางผ่านธรรมชาติครับ่งถูงไหมมันตรงเนี้ยมันตรงทีมันต้องมีการตรวจสอบกันนะครับว่ามีใครมีส่วนได้ส่วนเสียหรือเปล่าแต่นี้เราจะไม่ได้กล่าวให้กับใครนะฮะแต่เพียงว่าเราต้องมีการตรวจสอบกันนะครับมาเรื่องต่อไปที่หนึ่งในเรื่องของการอะไร ไปติดตามบัตรประชาชนครับใช่ครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยขอให้เร่งรัดในการออกบัตรประชาชนนะครับให้กับดังอีป่าเจ้าหล่อนะครับซึ่งเรื่องกาศได้มีการทําสำนักเรียนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดประหลัดกระทรวงและผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับตามที่สมาคมผู้สื่อข่าวได้ได้ในการเร่องเรียนนะครับมีรายละเอียดอย่างนี้ครับเชิญท่านนายกครับครับส่เน่องจากเรื่องเดิมฮะท่านดรรดคือชาวเขาชาวเผ่าต่างๆนเป็นปัญหามากเรื่องบัตรประชาชนครับ คือบางคนเขาเกิดในสัญชาติไทยเกิดอะไรได้หมดเอ,อกสารถูกต้องหมดแต่ระบบราชการก็รล่ช้าจริงๆผมก็ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับหน่วยงานเรื่องกับพวกนี้เนาะการอ,ออกตรประชาชนไม่ง่าย่ครับ<อ>มัน,นมันมันไม่ง่ายแต่ว่า<ช><ๆ>บางคนเขาเขาครบทุกอย่างไงเมื่อตรวจสอบครบแล้วเนี่ยมันก็อ,ออกให้เขาใช่ไหมตรวจสอบครบแล้วตั้งสี่ี่ปีสามสี่ปีก็ยังไม่ออกน่มันก็มันก็ผิดปกตินะผมก็บอกว่าเขาติดขัดอะไรแต่ถ้าเขาติดขัดเออว่าอันนั้นไม่ครบอันนี้ไม่ครบก็ต้องชี้แจงมาอันนี้บอกมันครบทุกอย่างเอกสารเนี่ย แต่ว่าคาในรายง,งานถ่ายบัตรมาตั้ง30ปีแล้วทีนี้เวลาเขาลงจากเขาอะไม่อยากว่านะพอตรวจเจอบัตรสีชมพูปุ๊บโดนปับ๊บไม่รู้หน่วยงานไหนนะบัตรสีชมพูนี่คือคืออนุญาตน,นะคือก็เปรียบเสมือนบัรประชาชนครับบางทีออกมามันมีบัตรเหลือบัตรสีชมพูาเขาลงมาจากเขาเงี้ยมาเจอ,อเจะดานเนี้ยมันก็ ก็เป็นปัญหาตัวเขาในในต้องบัตรสินพูก็ถือว่าก็เป็นสามารถผ่าน,าน่านได้ในผ่านแดนได้ใช่ไหมค<อ>ือต้องกลับไปดูว่าตรงนี้นางอิป,ปาจะรอเนี่ยจร,จริงๆแกเกิดในพื้นที่ในในประเทศไทยไหรือปะเกิดมีไว้รับรองหมดฮะมีมีมีทุกอย่างเนี่ยสอบมาจากอำเภอว่าครบถูกต้องผมตรวจเอกสารครบมดแล้วลว <คน S 1> ่ <ๆ S 2> า <ๆ S 2> มมวถึงถึงไปดูได้ให้ฮะถ้าถ้าเอกสารผมเห็นว่ามันไม่ใช่อ,อ่าแล้วทางการไปไปจับเรื่องอะไรอ่ะตำรวจจับหรือทหารจับ ไม่อยากเอ่ยชื่อหน่วยงานไหนเนาะบางทีมันก็เป็นเรื่องเล่ากันมายาวนานที่เราก็รรู้กันอยู่แล้วว่าเวลามาเจอเจออะไรเจอเรื่องเชื่อราเขาก็จะโดนนั่นโดนนี่โอ้สไปลงมารับจ้างมาละสามร้อยโดนมาละห้าร้อยก็ไม่ไหวถูกต้องก็เป็นปัญหาเขาล้วก็มองปัญหาความร้อนมองเขาเป็นคนไทยนะเขาเป็นคนไทยคนหนึ่งคือคือชาวชาวชาวจริงๆริงแล้วว่ามันเป็นเรื่องหน้าหน้าอัสูงและอัศจรรย์ของระบบราชการไทยนะดตตอรโลดเพราะว่าเอา ขมรเนี่ยตอนนี้มาซื้อบัตรประชาชนไทยเพียบไปหมดได้คนด่างชาติมาสวมประชาชนไทยคนโหริยญญาหรืออะไรเขาบอกมาสวมประชาชนกันเต็มไปหมดแต่คนเหล่านี้ชาวขาวเหล่านี้เกิดในแผ่นฝืนแผ่นดินไทยตั้งแต่ปู่ย่ตยาตายายมากับไม่ได้รับสิทธิแต่ไอ้พวก ที่มาสวมเนื้อยทำามได้รับสิทธิคือก็อย่างที่เรียนท่านนายกรัระชาชนทางบ้านจริงการออกบัตรประชาชนเนี่ยมันก็อย่างว่าว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบถูกไหมคืออย่างเคยเห็นไหมครัที่นักกีฬาประเภทหนึ่งของไทยเราคนพม่าหรือเปล่าไม่แน่ใจน้องที่น้องคนหนึ่งก็อีกหลายปีนะถึงจะได้เหมือนกัน,อ,นอันนั้นเขาเป็นนักกีฬาแต่นี่เขาขึ้นขึ้นแผ่นดินไทยทีนี้มันก็ต้องมาดูว่าการแสดงสถานะตัวตนเมื่อในเมื่อผู้ที่จะขอบัตรประชาชนเกิดในแผ่นดินไทยจริงแล้วเนี่ย นะครับทุกอ,อย่างเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็ควรที่จะชี้แจงในข้อท็จจริงว่าตกลงแล้วเนี่ยที่มันช้าเพราะอะไรช้าที่เอกสารหรือช้าที่ในเรื่องการดําเนินการถูกไหมฮะทำชี้แจงไปถูกไหมจริงจริงแล้วเนี่ยใครเขาก็อยากได้สัญชาเพราะว่าเวลาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเหตุผลอย่างหนึ่งคือเรื่องการรักษาพยาบาลถูกเพราะว่าบางทีเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาบุคคลเหล่านี้น่นาสงสารนะครับเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์อะไรเลยไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมหรือบัตรทอง ใช่หรืออะไรก็ตามแต่เขาก็รักษาแบบอะไรคือคือแม้แต่คนต่างด้าวเนี่ยเข้ามาทํางานกับประเทศเราไม่ว่าเป็นพม่าเขมรลาวนะพอเกิดในเมืองไทยปุ๊บเนี่ยสิทธิที่ตางหมายได้เป็นคนไทยนะแต่ไอ้พวกชาวดอยทําไมไม่ได้เป็นเขาเกิดในประเทศไทยเกิดในเมืองไทยก็ต้องมีคือก็อย่างที่บอกว่าต้องจสด้ถิ่นงที่อยู่ให้ชัดเจนเขาก็มีที่อยู่เกิดมาแล้วแล้วจะมีข้อมูลแล้วก็ไม่ด้ายเลยไิดเลยก็หรือ สิ่งหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าเป็นที่ทราบอยู่บางทีเรื่องการสมสิทธิ์ครับ,รบป,รประชาชนบางทีบ,บางคนนนั้นบางทีสมสิทธิ์ทำไมง่ายจังแต่พวกนี้ที่เกิดเห็นว่าเกิดมาจากบู่ย่าตายายเขาเกิดมาจนเขาตายไปสองสามรุ่นแล้วรุ่นเนี้ยมันก็มีแจ้งเกิด,เด,เ,เ,กดกเ,เ,เดี๋ยวนี้เขาแจ้งเกิดทันแล้วแต่เขาแต่ก่อนเขาไม่รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เขาแจ้งเกิดทันจะลองดูครับเพราะเรื่องนี้เราคงต้องติดตามอ่ะถูกไหมครับยังไงเขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่งใช่ก็ขอให้มีในเรื่องของทำแบบตรงไปตรงมาดีกว่าครับ คือพ,พวกนี้เขาไม่ได้มาซื้อบัตรมาสวมบัตรนะแต่เขาควรจะได้บัตรเพราะเขาเกิดในผืนแผ่นดินไทยและต้องการทำมาหากินในผืนแผ่นดินไทยไม่ได้หนีเข้ามาไม่หลุหนีเข้าเมืองเข้ามาไม่ได้อะไรเข้ามาใช่ครับก็สองเรื่องที่เรานรําเสนอตรงนี้เราคิดว่าในงานราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรที่เข้ามาตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ้ที่ลุกที่ดินตรงบริเวณแม่สอนผมก็มันเป็นเรื่องที่ มีความละเอียดอ่อนตรงอีกส่วนหนึ่งที่สงสัยคือมันเป็นทางเดินที่จะไปสู่เรื่องของทางพิเศษในการที่จะไปเข้าไปเล่นคาสิโนโที่นั่นหรือเปล่าครับซึ่งทางพื้นที่เราได้ทางสมาคมเราได้ลงพื้นที่เนี่ยอย่างที่ท่านนายกพูดถูกไหมว่ามันมีข่าวข่าวว่าตรงนั้นเป็นจุดเดินด้วยถูกไหมจุดพ <นะ S 2> า,านธรรมาชาติครับถูกไหมตรงนี้เราอาจจะต้องเรียกว่าผู้ว่าต้องลงไปตรวจสอบหรือทางจังหวัดนะ,นะครับตำรวจทางจังหวัดเองก็ต้องเข้าไปดูรู้การ ก็ต้องไปดูผู้บัญชาการนะฮะรวมทั้งในทหารม้าเองเนี่ยมอสี่เนี่ยที่ดูแลในด่นของกรมั้นอยู่มาใช่ตอมเนี่ยแหละตัวดีขออย่างที่เอ่ยนามเลยท่านคงต้องต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพราะมันทำให้ไทยสูญรายได้นะในเรื่องของการภาษีเข้าภาษีออกผ่านด่านเนี่ยมันถือว่าเป็นรายได้นะจะบอกให้นะครับก็ต้องฝากสองเรื่องนี้ไว้ไปเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเรามาติดตามเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับ บอกเ่าต0สิบของเรานะครับเราพักเบรกมาช่วงที่สองรายการอีกทีนะครับ